ับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุขคนสมองสุบอนพอ่อพ่อกับส่องกูอ่านพี่น้องตอนนี้ก็อยู่ฝ่ายพี่น้องมาเที่ยวมาซมโอ้แดน,นเบบ ยังแม่พวกบอกทำเขาจะฝากตัวนี้เป็นอยางนเขาจะเขียนว่าคนน้องาเขาเตรียมเขามันก็มาเลากมา้มมันก็มาเลาะมาซม้องเลย อย่หอยขาเจอหอยนลแต่ว่าหอยนักก่าพี่น้องเจนอะเคยสีลไป่นอไปบงเลาะซุมทางปูฝากนั่นอันนี้ก็จรียงปานีขัดซาวาสิงได้ทั้งก ทางนานก็มีส่วนอาหารพี่เราหานอาหารหานตามสั่งเนาะสั่งยังได้เบิดหานอาหาร,หารตามสั่งปกติเขาจะเปิดเพลงแต่ละเ่อเนาะแต่วมื้อนี้ยังยังเงียบเดี๋ยวยังบ่ได้ยินเสียงเพลง ไปก็จะว่าหามลอยน้ำหามลอยน้ำตัวที่สองนะฮะคุณน้องหามเขาแต่เขาก,กา็บอก,ก,กว่าตังไงเนาะบอกคำก็เจ้า อยู่ในนี่เป็นตาบึงเป็นตาส้มเั่นพี่น้อ,นนนนนองอยู่ทางในน,น,นมมะเน,นาะอันนี้สวนหมากใหม่ล่าสนิทยามนั้นก็แบบแลต่ก็จะอันในเป็นกาอันนี้พี่น้องขจาวด้วยคล้ายหน่วยคายแต่ใน บ่เคยมาน้องเลมามาตอนก่อนเนาะเ้าจะบริเฮตป้ายแบบนี้เนาะมาตอนนี้เขาจ้ามีป้ายแล้วแต่ว่าขามได้อยู่พี่น้อยเนาะเขาชีไปเบิ่งทางนั้นพี่น้องถ้าบูนปุ๊บไปพี่น้องเห็ุปุ้ยได้ปะอืม เอาเงินมาเกียงเราเขาจะมาทิพมันเอย่าอยู่จันมาเลาะเบิ่งเลาะส้มธรรมศาสตร์พี่น้องเอ้ยอยู่เตหองกับเบื่อเพอาะเอุ่นกระเพ้ามาเลาะทางพุ่นกัพอาะทางพุ่น โอต่อพี่น้องเลยสายนำเนาะใหญ่ฟูฟูไปหัวผนพี่น้องเลยฟูไกว้างสายนำมันก็ได้ปกติว่มีโควิดแมนแต่ละปีนี่ยมีสงเฮือเดือนสิบเอ็ดนาะสงเฮือทุกทุกปีแต่ปีนี้โบดีสวงไม่ได้สงเฮือเนาะเพราะว่าโควิดพี่น้องเลยแมนเขาก็สิเลาะไปทางุผนพี่น้องเลยเพราะว่าทางพี่ก็ได้ยินเสียงเพลงเขาเจะอะไรเนาะ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ส้มน้ำกันว่ามันเป็นอะไรนะเบิ่งได้ส้มพี่น้องกนเราฝากทางคนเราฝากหอมพูงาม เห็พี่น้องเห็นบ่ความคือเห็นคือปลาบอลปลาพี่น้องเห็นบ่พุ่นปลาเนี่ยเป็นมูอยู่พี่น้นนนอง พูดขนาดเลยพูดพูดป้าป้าอย่าเนี้อเะมอูดูฟููเนี่ยความน้ำน้ำพี่นอ่เ้ยน้ำตัวนี้จะบดใสคือตอนก่อนเอาะอื้อ นี่แพี่น้องเลยปตานี่ยฝายนี่เป็นฝายกว้างพี่น้องเลยกว้างแล้วกเลิกแต่ว่าหน้ามันนี่มันจะเขียวนี่เนมเบิ่งนี่เนาะแต่ว่าแนมมาต่อต่อมาทางทิศเหนือแนมมาทางตะวันตกหน้ามันจะเขียวงามเนาะ อ๊าตู่ปลานะพี่น้องเห็นนํากูอ้ําอยู่บ่พี่น้องหึโอ้ปลานะอือๆไปเลยนี่มันสิธรรมชาตได้ปลาธรรมชาต ah, โอ้มาเป็นหมูเป <c ười> so ็นหมูอืมพี้องเลยอกระโดกดดีอกปลาชมปลาไรเนี้พี่น้องเรอเาไปทางใดเน้ะสอนบ้านเ้าราสิกินกระทั้งง่บาาอยู่พี่ Cần <laughs> họ cả đi ăn Bọn sông ngủ ăn cá chậu Bọn người กระดดกระดี่ะพี่น้องเอป้านะเอาแถววายอีนีอีโนี่แคมพี่น้องเลยตอนนี้กำลังสิ้อโมเนื้อเลยพี่น้อง บ้านก็จะาไปเนาะอ้ตัม้มหอมปูเนะ ไมคิดนะ